ผมจะพามา รีวิวครับ ตัวใหม่รุ่นใหม่ล่าสุดครับ PC สองร้อย ซี อี ครับ รุ่นฉลองหนึ่งร้อยปีของโคมัตสุนะครับ
ผมวนาโจยนะครับครับ เราจะมารีวิวดูความเร็วความแรงของ PC สองร้อย ซี อี ครับ
ตัวนี้พิกัดอยู่ที่ ยี่สิบ ตันนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบแปด แรงม้าครับที่ สองพัน รอบนะครับ roller นะครับด้านล่างเจ็ดลูกแล้วก็ carrier ด้านบนสอง track ก็จะเป็น track แปดร้อยครับนะมาดูฝั่งนี้นะครับนี่
อ่า
โอ้
ตัวนี้ก็จะเป็นกรองนะครับ
เป็นเป็นกรองอากาศนะครับกรองอากาศเขามีสองชั้นเนาะ
กรองอากาศ ใช่ครับ
อยู่ด้านบนด้วยนะครับ นะ ด้านบนจะเป็นตัวตัวกรองดักนะครับ อ่าฝั่งนี้
ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ
แผงระบายความร้อน
ใช่
นี่ด้านหลังดูจากนี้ก่อน นี่ อ่ะแล้วก็มีอะไรบ้าง
มีกล้องมองหลังครับ
ตัวนี้จะเป็นชุดชุดกรองนะครับเพราะว่าจะมี อ่าตัวนี้จะเป็นปั๊มนะครับ
ไอตัวดูดน้ำมัน
ตัวดูดน้ำมันนะครับนี่สายเห็นไหม อ่ะ วันนี้เรามากับมืออาชีพครับที่เก็บ
อันนี้
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่ครับเป็นสวิตช์ตัด
สวิตช์ตัดเอาไว้สำหรับ
เวลาเราไม่ได้ใช้งานใช้อะไรใช่ครับสมมติ
ซ่อมบำรุงใช่ไหม มาดูห้องเครื่องยนต์ครับอยู่ด้านบนเลย เขามีโช้คค้ำด้วย ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ นะ Common Rail Direct Injection นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบแปดแรงม้านะครับ นะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ พร้อมเทอร์โบเนาะนี่ตัวเทอร์โบครับเทอร์โบชาร์จ ตัวนี้ก็จะเป็นระบายความร้อนของน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ระบายความร้อนของหม้อน้ำนะครับนี่เครื่องยนต์ หลอดไฟที่เห็นก็เป็น แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้เน้นประหยัดนะครับ ประหยัดตั้งแต่ราคาเลยครับตัวนี้ราคาอยู่ประมาณสามล้านกลางๆนะครับนะ ราคาณปัจจุบันนะครับ อ่าตัวนี้เขาก็ออกมาในรุ่นของ PC สองร้อย ซี อี นะครับ เรียกง่ายๆก็เป็นรุ่นฉลองหนึ่งร้อยปีของโคมัตสุนะครับรุ่นนี้ก็เหมาะสำหรับสายงานนะครับก่อสร้างนะครับงานวิศวกรรมโยธานะครับ ทำถนน เดี๋ยวเรามาดูด้านในครับ ห้องคนขับนะครับนะเริ่มตั้งแต่ เบาะซับแรงกระแทกนะครับเบาะสามารถที่จะปรับได้นะครับนะน้ำหนัก นะอันนี้พี่อยู่น้ำหนักเท่าไหร่
หกสิบห้าครับ
หกสิบห้าครับก็ปรับได้นะครับนะมี belt นะครับนี่เข็มขัด นิรภัยนะครับ ก็ safety ให้กับคนขับนะครับ นะตัวนี้ก็แข็งแรงทนทานครับตามมาตรฐานเลยมีวิทยุนะครับวางแก้วนะครับมี เครื่องปรับอากาศเนาะมีไฟครับแล้วเป็นไงครับกว้างไหม อ่ะลอง สักนิดหนึ่งปรับเอนปรับอะไรครับนะดูข้างในครับแอร์นี่เย็นฉ่ำ
ยกหลัง
ครับ นี่
นี่
ดูรับปรับนะครับนี่ นี่ซับแรง นะครับ
ตัวนี้อิน
อ่ะเอนนอน
ตัวนี้ที่พักแขน
พักแขนที่พักแขนนะครับ นะ
สองเลยครับ
มี สลูปด้านบนนะครับ
สรุป
ตัวกระจกเนี่ย ก็ มีม่านนะครับนี่เห็นไหมม่านม่าน บังแดดให้ด้วยนะครับฝั่งนี้จะเป็นแตรครับอ่ะบีบแตรให้ดูหน่อย อ่าสามชาขอสามชาก่อน ฝั่งซ้ายมือนี่ control ครับก็จะมีปุ่มตัวนี้ นี่ครับเขาเรียกว่าปุ่ม One Touch Power Max นะครับกดเรามาดูที่หน้าจอ ตัวนี้หน้าจอจะเป็นจอสีนะครับโหมดการทำงานนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่โหมด P นะครับ อ่ะโหมดที่ต้องใช้ กำลังนะครับ
ตัวเดินจะมีอยู่สามระดับหรือเปล่า
อ่า
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อาจจะใช่นะ
อ่า
นี่
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเดินนะครับความเร็วนะครับในการไต่นะก็จะปรับได้สามระดับนะครับ Low Mid High อ่า แล้วก็โหมดประหยัดเนาะเมื่อกี้โหมดประหยัดนะครับก็จะมีอยู่สี่ระดับครับตั้งแต่ อี ศูนย์ ถึง อี สาม นะครับ ก็สามารถที่จะดูได้ที่หน้าจอมอนิเตอร์นี้นะครับ จะมีกล้องมองหลังนะครับ กล้องมีกล้องมองหลังมาช่วยนะครับ
นี่ปัดน้ำฝน
ครับ ใช้งานง่ายครับเขาบอกเป็นสัญลักษณ์เลยนี่ช่อง A นะครับนะ อันนี้เป็นคันเร่งนี่ ตัวนี้เขามีระบบระบบดับเครื่องเองอัตโนมัตินะครับ ก็เป็นการ save นะครับช่วยประหยัด ภายในสวยครับสำหรับตัวโคมัตสุครับตัวใหม่ล่าสุดครับ ตอนนี้เราอยู่กับโคมัตสุนะครับ PC สองร้อย CE หลังจากที่เราได้รีวิว นะครับทั้งตัวรถแล้วก็รอบๆคันไปแล้วเนาะตอนนี้เรามาลุยหน้างานนะครับ
อ่า
อ่ะ
หน้างานจริงครับหิน ขุดหินเลยครับเนี่ย เป็นหินหิน
ที่เห็นนี่เป็นหินเนาะหินทรายครับหินทรายนะครับ
ใช่หินทรายครับ เป็นหินทรายครับ
ครับลองขับแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็โอเคครับ เรื่องความแรงได้ ความเร็วได้โอเคครับ
อันนี้เราเราไม่ไม่อวยนะครับ
ใช่ครับ
นะเราไม่อวยนะครับอันนี้คือ
ครับ ครับ
ให้พี่จรถนะครับ
ครับ
ขับนะตั้งแต่ที่เรารีวิวแล้วก็มาถึงหน้างานนะครับ
ใช่ครับ อ่าครับ
นี่คือ การใช้งานของจริงนะครับ
ครับ
นะกับพิกัดยี่สิบตันเนาะ
ใช่ครับ
ใครที่สนใจนะครับเกี่ยวอ่ารถขุดที่จะไปใช้งานนะครับตัวนี้เหมาะสำหรับ ใช้งานก่อสร้างครับงานทั่วไปเนาะ
ใช่ครับ
นะครับนะ แต่ถ้าเอามาใช้งานเนี่ยมันก็ต้องได้ทั้งหมดอ่ะครับ
ก็ได้ ได้ได้ได้
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
ครับ